แต่เดี๋ยวพวกเราจะได้รู้กันครับ ว่ามันใช้แบบนั้นจริงๆหรือเปล่า น่าจะใส่น้ำแข็งได้อยู่นะ
ใส่น้ำร้อนได้ไหมอะครับ
ไม่ได้ เดี๋ยวพลาสติกมันรั่ว อันนี้มันยังไหลอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็ปั๊มเหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับพวกกินครับ
สวัสดีครับภูภูมิครับ
เข้าสู่รายการเด็กเล่นของ
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้มาจากค่ายทอยอาร์ตนะครับ เป็นรุ่น Water Warrior นะครับ ตัวนี้สามารถยิงน้ำได้ไกลถึง 15.5 เมตรเลยครับ แล้วก็สามารถใส่น้ำเข้าไปได้ถึง 0.9 ลิตรเลย พวกเราก็มาแกะตัวที่2นะครับชื่อกัน Admiral นะครับ
ซื้อที่ไหนครับอันนี้ซื้อที่ไหนมาครับ
อันนี้ซื้อมาที่ Toy R Us นะครับ อันนี้ยิงเลื่อนจากตรงนี้นะครับ เหมือนปืนตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้มีความพิเศษที่สามารถใส่น้ำแข็งเข้าไปในนี้ได้ครับ ผมคิดว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถเก็บความเย็นได้กว่าตัวนี้นะครับ น่าจะ
แล้วก็มันกว้างด้วยไหมรูมันกว้างหรือเปล่า
ใช่ครับ แล้วรูนี้ก็กว้างด้วยครับ ใส่น้ำแข็งได้ เราจะมาแกะตัวนี้ต่อเลยนะครับ นี้ก็มาจากค่ายทอยอาร์ตเหมือนกันนะครับ
เก่านะโอเค
เป็นรุ่นเดียวกันกับตัวแรกที่พวกเราทำนะครับ วิธีการใช้ก็คือพวกเราเทน้ำใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงข้างหลังตรงนี้
โอ้โห
แล้วก็ปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงนะครับ แล้วก็ยิงได้เลยนะครับ และยิงเท่ากับตัวแรกเลยครับ 11.5 เมตรครับ อันนี้ใส่น้ำได้น้อยกว่า 0.26 ลิตรนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใหญ่นิดนึงนะครับ ใช้ยังไง มันใช้ยังไง
น้องเอามา มันจะดูดไง มันต้องดูดเฮียจับน้ำมันน่าจะมีอะไรแข็งแน่เลย
อะไร มันใช้ยังไง โอเคนะครับ เมื่อกี้ที่ไปศึกษามานะครับ ก็จะต้องหมุนประมาณแบบนี้นะครับ ตอนแรกต้องหมุนตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้แรงดึงตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สูด แล้วก็จริงๆแล้วต้องดึงจากน้ำนะครับ แล้วก็สูดเข้าไปนะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่เดี๋ยวพวกเราจะได้รู้กันครับ ว่ามันใช้แบบนั้นจริงๆหรือเปล่า ตัวต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ เรามาแกะกันเลยครับ นี่ แล้วก็เอามาเลย ตัวนี้มีความพิเศษอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ตัวนี้ สามารถยิง2รูได้เลยนะครับ จะยิง
แต่ตอนนี้ใครไปซื้อมาครับ
ตัวนี้ภูกิจไปซื้อมานะครับ
ภูกิจไปซื้อมาจากไหนอะครับ
ไทยอาร์ที่แฟชั่นนะครับ
น่าจะใส่น้ำแข็งได้อยู่นะ
เออเหรอแล้วถ้าเราไม่ใส่น้ำแข็งแล้วใส่น้ำเย็นได้ปะ
ใส่น้ำเย็นได้เลยครับ
ใส่
แล้วเราก็ ดึงไปได้ตรงนี้ได้เลย มันจะยิงออกมา2รูเลยครับ
อืม อุ้ยภูกิจจะเล่นได้เหรอเขาให้เด็กกี่ขวบเล่นเนี่ย
นะ6 ขวบขึ้นไปครับ
โอ้แล้วภูกิจจะเล่นได้เหรอคะ
ใส่น้ำร้อนได้ไหมอะครับ
ไม่ได้ เดี๋ยวพลาสติกมันรั่ว ตัวนี้แกะไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายมากเลยครับ แค่กดตรงนี้นะครับเหมือนปืนธรรมดาเลยครับ ที่เติมน้ำก็เติมตรงนี้ได้เลยนะครับ
แล้วมันยิงได้ไกลไหมอะครับ
ยิงได้ไกลอยู่นะครับ ลองเทสกันครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็แกะแล้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะต้องสูดลมนะครับ ตรงนี้ดึงขึ้นแล้วก็ดึงลงนะครับ แล้วเดี๋ยวน้ำมันจะพ่นออกมานะครับ ใส่น้ำตรงนี้นะครับ ข้างหน้านะครับ ตัวนี้ซื้อมาจากสำเพ็งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืนฉีดน้ำธรรมดาบ้านๆนะครับ อันนี้ต้องกดแรงอยู่นะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็ปืนธรรมดานะครับ แล้วก็ที่ใส่น้ำพวกเราจะต้องหมุนข้างหน้า แล้วพวกเราก็ใส่น้ำเข้าไปในนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาไว้
ใส่นี้เข้าไปนะครับ
แล้วก็ใส่แล้วก็นี้แกะเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ซื้อที่สำเพ็งเหมือนกันนะครับ ใส่น้ำข้างหลังถ้างั้นตัวนี้เป็นที่ปั๊มแรงความดันนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวยิงนะครับ แล้วตัวนี้มีสายสะพายให้ด้วย นี่มันเรียกว่าสายสะพายเหรอ
ให้ผู้ภูมิกับภูกิจเลือกสิว่าชอบอันไหนที่สุด
สำหรับน้องอ่ะ น้องชอบอันนี้ที่สุด
ชอบอันนี้ที่สุดเพราะมันใส่น้ำแข็งได้
แล้วทีนี้ช่วยเรียงลำดับให้หน่อยสิว่าอันไหนถูกสุดแพงสุดไหนเอาเรียงซิจากถูกสุดไปแพงสุด
เอาอันนี้ลงไป เอาลงไปให้หมดก่อนเฮียคิดว่าอันนี้ถูกสุด แล้วก็อันนี้
ทำไมภูมิถึงคิดอย่างนั้นนะคะ ทำไมสองอัน
เพราะว่าสองอันนี้มันซื้อมาจากสำเพ็งครับ
โอเคนะครับ ต่อไปก็น่าจะอันนี้นะครับ
ทำไมลองมาเป็นอันนั้นนะครับ
ก็เพราะว่าอันนี้ดูเหมือนจะเล็กสุดนะครับ อันต่อไปน่าจะ
เหมือนจะเป็นอันนี้นะครับ
ไม่ใช่
มันจะเป็นอันนี้
เฮียขอดูก่อนนะ ก็ใช่นี่ อันนี้สิ ต้องอันนี้สิ อันนี้ แล้วก็อันนี้
ไม่ใช่นั้น
อันน่าจะอันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้นะครับ แล้วก็น่าจะอันนี้ ว่ะ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ แล้วก็ค่อยอันนี้ครับ
อืมอันนั้นแพงสุดเนาะ
ใช่ อันนี้ใหญ่มากครับ
อืมโอเคโอเคอ่ะงั้นต่อไปให้ภูกิจลองเรียงบ้าง
แพงมาก
ว่าอันนี้
นี่มันก๊อปเพียปะ เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะอันนั้นอันที่หนึ่ง
ค่อยๆยิงนะ
แล้วก็
อันนี้อันที่หนึ่งแล้วก็อันนี้
ต่อมา
มันก๊อปเพีย
แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ
นี่มันก๊อปเพียชัดๆ
อ่ะเฮียหยิบขึ้นให้น้องหน่อยเดี๋ยว
อันนี้
อันนี้
น้องชี้ให้เฮียหยิบขึ้นมา
แล้วก็อันไหนต่อ อันนี้
อันนี้
อันนี้โอเค
เราวัดจากอะไร
ว่าจะไหน
อันที่มืออย่าแพงเหรอ
ก่อนที่อันนี้ก็เป็นอันนี้สิ
อ้าว
อ๋ออ่ะ
อันนี้
โอเคโอเคต่อ
แล้วก็ อันนี้ แล้วก็
นี้
อันนี้ก่อน
แล้วก็อันนี้
แล้วก็อันนี้
วางข้างบนเลย โอเคนี่คุณถูกไหมครับ
ไม่มีใครถูกเลยมีแค่เฉียดฉิวก็ที่ถูกก็จะเป็นอย่างที่มีเรียงให้ตอนนี้นะครับบนโต๊ะเลยจากฝั่งน้องกิตถูกสุดมาหาฝั่งแพงสุดคือฝั่งภูภูมินะครับ
เดี๋ยวไปลองข้างนอกกันเลยนะครับ
โอเคครับพวกเราเริ่มจากอันถูกสุดก่อนเลยพวกเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าอันไหนจะแรงสุดนะครับอันนี้ต้องปั๊มก่อนนะครับ
น้ำมัน
อ่ะโอเคพอรู้เรื่อง
โอเคครับอันแรกก็จะแรงประมาณนี้นะครับ
อ่า อ่ะน้องไปอันนี้น้องไปอันนี้
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ
อันนี้อันที่สอง 200กว่าบาท
ใช่ครับ
อุ้ยดูแรงกว่าเมื่อกี้อีกเห็นแล้วเมื่อกี้อะ
นี่นะครับ
อยู่ที่ใบไม้ ดูแรงดูแรงเอออันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งอันนี้ถือว่าคุ้ม
โอ้แรงกว่า
อันที่สองก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะหนักนิดหน่อยนะครับ
หนักเพราะว่าใส่น้ำเยอะไงอันนี้ลำดับที่สาม250 บาท
อันนี้250 บาทนะครับอันนี้มันยังไหลอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็ปั๊มเหมือนกันนะครับ
โอ้ แรงมาก มาแล้วโอเค
แรงพอๆกับอันนี้เลย
เป็นอันที่สี่นะครับเราเปลี่ยนเป็นขวดนะครับ
ปั๊มปั๊มปั๊มอู้
โอ้ยยิง
เอายิงครัวดิโอ้
ขวดไม่ขยับเลยอ่ะ
ยิงได้ไกลนะเนี่ย
ถือว่าไกลถือว่าไกล
ลองกันนะครับ เราจะลองอีกทีนะครับ
โอ
โอ้ my god มาเลยนะครับ
้
ความแรงของมันความแรงของมันนะครับ
ความแรง
ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวที่5นั่นเองนะครับ
โยไปนะคะ
อ๋อประมาณนี้อ่ะ
นั่นไง
โอเค
เมื่อกี้ขวดขยับนิดนึง
ผมนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ
อืมดูเหมือนไม่มีอะไรเลยแต่แรงไหมเนี่ย
ได้เคียว
ก็เหมือนจะไม่มีแรงนะครับแต่ลองมาดูกันว่าแรงไหมครับ
ได้ใช้เคียว
โอ้ โอ้ประมาณนี้ไกลอยู่นะ
ไปเป็นขวดได้เลยนะครับ
อืมอันนี้ทำไมแพงเนี่ย
อันนี้มันไม่ค่อยแรงแต่ว่ามันเท่นะครับ
ตัวต่อไปยิง2ลูกของพวกเรา มาดูกันครับว่ามันแรงยังไง
เออใช้ได้อันเนี้ย ว่าน้องกิดเลือกเก่งอ่ะ
พอแล้วไง
โอ้
นั่นก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
เจ๋งไหม
อันนี้ตัวที่8นะครับ เมื่อกี้เกือบล้มกดเกือบล้มเลยอ่ะ
โอ้ อันนี้ก็ใช้ได้
อันนี้ก็ใช้ได้แต่เท่ด้วยนะครับ ไปดูอันสุดท้ายกันเลยนะครับ
ดูนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหน
โอ้ ขออีกทีได้ไหม
ได้ครับทำน้ำก่อน
อันนี้ต้องมีอุปกรณ์ช่วยอะสิ
อันนี้ Chaos
ทีออสนะ
โอ้
โอ้โห
ยขวดจะล้มไหนยิงทีนึงยิงทีนึง
ยิงให้ตกเลยทีนึงทีนึง
อันนี้ต้องยิงให้อันนี้ต้องยิงให้จบ
อืม
นั่นไง
โอ้
ปวดล้มแล้วครับ
วันที่10กันเลยครับ
เอ้ยอย่าหันไปทางอื่นอย่าหันมาทางฟ้า
ที่พวกเราลองวันนี้นะครับผมคิดว่าปืนตัวนี้นะครับแรงที่สุดเลยครับชื่อ Chaos
ว่า ปืนนี้ก็แรงนะครับ
แล้วแพงไหมเนี่ย
แพงด้วยครับ
แพงครับ
คุ้มไหม
แรง
คุ้มนะครับ
เอาเหรอ
ถ้าชอบอย่าลืม
อย่า
ขอตัวไปเล่นก่อน
กดไลค์กดแชร์กดแชร์ด้วยครับ
ไลค์กดแชร์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ยิงยิงยิง เฮ้ยระวังระวัง ล้อลื่นล้อลื่น